เดินทางขึ้นเหนือผ่านจังหวัดนครสวรรค์แวะพักกายพักใจในบรรยากาศสปอร์ตคาเฟ่ค่ะ ลิงก์ใน Google Map แปะอยู่ที่ description ด้านล่างเลยค่ะ แล้วเจอกันนะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง NBA Mania Channel วันนี้เราทั้งสองคน แอดมินตูนกับแอดมินเอจากเพจ NBA Mania ก็มาอยู่กับทุกคนเช่นเคยค่ะ เมื่อวานนี้นะคะ เราได้ติดตามการจัดอันดับค่ะ และก็เหตุผลของทางฝั่งตะวันออกไปเรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้ค่ะก็ถึงคิวของฝั่งตะวันตกกันบ้างค่ะ
ครับ
เรามาติดตามกันค่ะ ว่าในฝั่งตะวันตกเนี่ยค่ะ แต่ละทีมเนี่ยจะอยู่ที่อันดับที่เท่าไหร่นะคะ และมีผลงานอย่างไรบ้างค่ะ แต่ก่อนที่จะเข้าสู่คอนเทนต์ในวันนี้อย่าลืมนะจ๊ะเป็นกำลังใจให้พวกเรากดไลค์
ช่วยกด sub ให้ด้วยนะครับแต่ถ้ากดแล้วไม่เป็นไรนะครับ
เช่นเคยนะคะ พวกเราจะพูดถึงอันดับ 1 ถึงอันดับ 8 ก่อนค่ะ และในช่วงท้ายคลิปค่ะ เราจะพูดถึงอันดับ 1 ถึงอันดับ 15 นะคะ ที่พวกเราค่ะ NBA Mania คาดคิดเนี่ยหน้าตาจะเป็นอย่างไรค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาค่ะ เรามาเริ่มที่อันดับ 8 ก่อนเลยค่ะ นั่นก็คือทีม Phoenix Suns ค่ะ
หลังจากที่พวกเราทราบข่าวว่าคริสพอลเนี่ยเทรดมาอยู่กับ Phoenix Suns นะพวกเราก็จะเห็นข่าวครับว่าเดวินบุ๊กเกอร์กับคริสพอลเนี่ยเขามีการซ้อมส่วนตัวครับไม่ว่าจะเป็นการยิง 3 คะแนนการ layup การหาจังหวะร่วมกันต่างๆเนี่ยและล่าสุดครับเราได้ยินข่าวว่าดีอังเดรเอตันเนี่ยเขาก็ให้สัมภาษณ์ในช่วง media day เนี่ยนะครับเขาบอกว่าเขาตื่นเต้นเหลือเกินครับที่จะได้เรียนรู้จาก Point Guard คือคริสพอลเนี่ยฉายาของเขาคือ Point Guard คือเก่งมากๆเป็น
ค่ะ
Point Guard ที่ยอดเยี่ยมสร้าง play ได้ดีมากๆเนี่ยเขาบอกว่าเขาตื่นเต้นมากดังนั้นเนี่ยการที่ 2 ตัวหลักของทีมในอนาคตของทีมแบบนี้เนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นอย่างดีเดวินบุ๊กเกอร์ดีอังเดรเอตันเนี่ยเขาอยากจะเรียนรู้เขาตื่นเต้นกับคริสพอลเนี่ยความมันในฤดูกาลที่จะถึงนี้เนี่ยสุดยอดมากๆและมากไปกว่านั้นเขาได้ตัวเจคราวเดอร์มาร่วมทีมครับเป็นการต่อยอดในเกมการจัดอันดับที่ชนะมา 8 เกมรวดได้อย่างดีมากๆดังนั้นเชื่อว่าในฤดูกาลที่จะถึงนี้ครับแฟนๆ Phoenix Suns มีความหวังนะครับในการเข้าเพลย์ออฟในรอบ
ค่ะ
10 ปีครับทีมของพวกเขาน่าจะชนะอยู่ที่ 37 เกมครับเป็นการชนะมากกว่า 50% เพราะว่าในฤดูกาลที่จะถึงนี้เนี่ยแข่ง 72 เกมนะครับเรามารอชมกันครับ
ถือเป็นการเติมเต็มประสบการณ์ให้กับทีมได้อย่างดีมากๆเลยนะคะ
ถูก
ทีนี้เรามาดูผลงานของเขาค่ะเมื่อฤดูกาลที่แล้วกันค่ะว่าพวกเขามีผลงานเป็นอย่างไรกันบ้าง พวกเขาชนะ 34 เกมค่ะ แพ้ 39 เกม จบฤดูกาลที่อันดับ 10 ไม่สามารถผ่านเข้าเพลย์ออฟได้นะคะ แม้จะชนะในเกมจัดอันดับ 8 เกมติดก็ตามค่ะ มารอชมกันค่ะในฤดูกาลที่จะถึงนี้นะคะ ว่าพวกเขาจะผ่านเข้าเพลย์ออฟได้หรือเปล่าค่ะทีนี้ค่ะเรามาต่อกันที่อันดับ
ครับ
7 นะคะสำหรับอันดับ 7 เนี่ยค่ะแอดมินเอเลือก Golden State Warriors ค่ะไม่น่าเชื่อเลยนะคะว่าจะตกมาอยู่ที่อันดับ 7 เลยค่ะ
ต้องบอกว่ามันเป็นฝันร้ายจริงๆนะครับของ Golden State Warriors หลังจากที่พวกเขาทราบข่าวว่าเคลย์ทอมสันเนี่ยมีอาการบาดเจ็บเอ็นร้อยหวายที่เท้าขวาเนี่ยฉีกทำให้เจ้าตัวเนี่ยไม่สามารถลงทำการแข่งขันเป็นฤดูกาลที่
ค่ะ
2 ติดต่อกันได้นะครับหลังจากที่ผ่านมาเนี่ยเขาก็เอ็นไขว้หน้าเข่าซ้ายฉีกนี่คือความโชคร้ายของเคลย์ทอมสันจริงๆครับทั้งที่มันควรจะเป็นฝันดีของทีม Golden State Warriors เลยนะครับที่พวกเขาได้ draft อันดับ 2 มา
ใช่ค่ะ
หลังจากที่ฤดูกาลที่ผ่านมาเนี่ยคือเป็นบ๊วยในลีกเลยนะครับแต่พอเขาได้ draft อันดับ 2 มาเนี่ยแล้วมาเจอข่าวร้ายแบบนี้เนี่ยมันทำให้การได้ตัว draft อันดับ 2 อย่างเจมส์ไวส์แมนมาเนี่ยมันกลายเป็นเรื่องเฉยๆเรื่องธรรมดาไปเลยครับก่อนที่จะมีข่าวการบาดเจ็บของเคลย์ทอมสันเนี่ยนะครับส่วนตัวคิดว่า Golden State Warrior เนี่ย น่าจะจบใน top 3 ของฝั่งตะวันตกด้วยซ้ำครับ
อืม
แต่พอมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้เนี่ยมันช่วยไม่ได้จริงๆ แม้ว่าพวกเขาจะได้ตัวเคลลี่อูเบรจูเนียร์เข้ามาเสริมเนี่ยครับแต่ก็คิดว่าได้ในระดับหนึ่งครับไม่สามารถเติมเต็มทุกอย่างที่เคลย์ทอมสันเขามีให้กับ
อืม
Golden State Warrior ได้ และมากไปกว่านั้นเนี่ยเจมส์ไวส์แมนเนี่ยเมื่อเป็น rookie เข้ามา turn pro เนี่ยมันต้องใช้เวลาในการปรับตัวครับดังนั้นเนี่ยแฟนๆเนี่ยต้องภาวนานะครับว่าสภาพร่างกายของสเตฟเฟนเคอรีเนี่ย
ค่ะ อืม
ต้องค่อนข้างดีมากๆเนี่ยเพราะว่าในฤดูกาลที่จะถึงนี้นะครับทางทีมเนี่ยเขาคาดการณ์เอาไว้ครับว่าทางสเตฟเฟนเคอรีเนี่ยน่าจะลงทำการแข่งขันเนี่ยประมาณนะครับ54
นั่นน่ะสิคะ
เกมจาก 72 เกมที่ทำการแข่งขัน และถ้าเกิดเพื่อนๆย้อนกลับไปดูสถิติเนี่ยนะครับตั้งแต่ปี 2018 2019 เนี่ยไม่รวมฤดูกาลที่ผ่านมาที่เขามือหักเนี่ยนะครับสเตฟเฟนเคอรีเนี่ยพลาดการลงสนามเนี่ยเฉลี่ยอยู่ที่ปีละ 22 เกม ดังนั้นเนี่ยถ้าสมมุติว่าเขามีอาการบาดเจ็บขึ้นมาอีกเนี่ยดีไม่ดี Golden State Warrior เนี่ยอาจจะหลุดจากพื้นที่ Playoff ก็เป็นได้ครับดังนั้นเนี่ยต้องภาวนาเลยครับเลยคิดว่านะครับฤดูกาลที่จะถึงนี้เนี่ยของ Golden State Warrior เนี่ยชัยชนะของพวกเขาเนี่ยน่าจะอยู่ที่ประมาณ
อืม
39 เกมครับอยู่ที่อันดับ 7 เนี่ยแหละครับ
อาจจะดูแล้วเนี่ยขัดใจแฟนๆ ของ Golden State Warriors นะคะ แต่พวกเราก็มาเป็นกำลังใจให้พวกเขากันค่ะ
ครับ
ทีนี้เรามาดูผลงานของเขาในฤดูกาลที่ผ่านมากันซะหน่อย พวกเขามีผลงานชนะเพียง 15 เกมแพ้ 50 เกมค่ะ เป็นอันดับสุดท้ายอันดับที่ 30 เลยนะคะ และในฤดูกาลที่จะถึงนี้ค่ะ พวกเขาก็ยังคงต้องลุ้นพื้นที่ในเพลย์ออฟกันต่อไปค่ะ
จริงครับ
เหนื่อยหน่อยนะคะแฟนๆ Golden State Warriors ทีนี้ค่ะเราไปต่อกันที่อันดับต่อไปเลยค่ะ นั่นก็คืออันดับที่ 6 นะคะแอดมินเอเนี่ยเลือกยูทาห์ jazz ค่ะ
ในฤดูกาลที่จะถึงนี้นะเป็นฤดูกาลที่ 2 ของไมค์คอนลีย์กับทีมยูทาห์ jazz ครับ
อืม
และมากไปกว่านั้นเนี่ยพวกเขาจะได้ตัวโบยานบอกดานโนวิชที่กลับมาจากการบาดเจ็บนะครับโบยานบอกดานโนวิชเนี่ยคือผู้เล่นที่ทำแต้มเฉลี่ยเนี่ยเป็นอันดับ 2 ของทีมนะครับเป็นรองแค่โดโนแวนมิเชล
ค่ะ
และพวกเขาใช้ mid level exception ครับเอาตัวเดริกเฟเวอร์ครับกลับมาสู่ทีมอีกครั้งหนึ่งทีนี้หลายๆคนก็ถามว่าอ่ะแล้วทำไมในฤดูกาลที่แล้วปล่อยไปแล้วฤดูกาลนี้เพิ่งมาเอาตัวมาแล้วจ่ายแพงกว่าเดิมด้วยซ้ำไปเนี่ยคำตอบก็คือพวกเขาเนี่ยต้องเคลียร์เพดานเงินครับเพื่อที่จะเอาตัวโบยานบอกดานโนวิชมาร่วมทีมให้ได้ไม่งั้นมันไม่สามารถที่จะเซ็นได้ครับและการกลับมาครั้งนี้นะครับของเดริกเฟเวอร์เนี่ยหลักๆแล้วก็น่าจะมาเป็นตัวสำรองให้กับรูดี้โกแบร์เนี่ยมาช่วยในกำลังเสริมครับมาเลยทำให้ทัพสำรองของพวกเขาเนี่ยที่มีจอร์แดนคลาร์กสันมีโจอิงเกิลเนี่ย
อืม อืม อืม
แล้วก็ได้ตัวของเดริกเฟเวอร์เข้ามาเนี่ยก็น่าจะดูแข็งแกร่งมากขึ้นและที่เหลือครับเป็นหน้าที่ของ2ตัวหลักของทีมครับอย่างรูดี้โกแบร์แล้วก็โดโนแวนมิเชลครับที่เพิ่งได้น้ำมันหล่อลื่นยี่ห้อดอลลาร์มาเนี่ยนะครับ
ค่ะ ยี่ห้อนี้นี่หล่อลื่นได้ดีมากเลยนะคะพี่เนี่ย
มหาศาลมากๆโอ้ยี่ ห้อนี้นี่ชะงักจริงๆครับโอ้โหโดโนแวนมิเชลนี่คงปรูดปลาดหน้าดูเลยเพราะมันลื่นเหลือเกินเนี่ย100 กว่าล้านเนี่ยนะครับดังนั้นในฤดูกาลที่จะถึงนี้นะครับคิดว่ายูทาห์
ค่ะ
jazz เนี่ยน่าจะเข้าป้ายเป็นอันดับ
อืม
6 น่าจะมีผลงานชัยชนะเนี่ยอยู่ที่ประมาณสัก 40 เกมครับ
สำหรับยูทาห์ jazz ค่ะก็เป็นอีกทีมหนึ่งนะคะที่มักจะโดนมองข้ามค่ะในฤดูกาลที่แล้วเนี่ยค่ะเขามีผลงานชนะ
ใช่
44 เกมค่ะแพ้ 28 เกม จบฤดูกาลที่อันดับ 6 ค่ะ เข้าเพลย์ออฟแพ้เดนเวอร์ nuggets ตกเพลย์ออฟรอบแรกแบบพลาดไปนิดเดียวเองค่ะ ใน buzzer beater จากไมค์คอนลี่เนี่ยนะคะ หากลงนี่ก็ชนะไปแล้วนะคะสำหรับฤดูกาลที่แล้วค่ะยูทาห์ jazz เชียร์มันจริงๆนะคะมิเน่เรามาติดตามชมกันค่ะในฤดูกาลที่จะถึงนี้นะคะ
ใช่
ตูนว่าก็เป็นอีกทีมหนึ่งค่ะ ที่มันแน่นอนค่ะ ทีนี้ค่ะเรามาถึงอันดับที่ 5 แล้วค่ะแอดมินเอเนี่ยเลือก Portland Trail Blazers ค่ะ
ในฤดูกาลที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ Portland Trail Blazers เนี่ยพวกเขามีปัญหาผู้เล่นตัวหลักเนี่ยบาดเจ็บตั้งแต่ต้นฤดูกาลเลย มันเลยเป็นสาเหตุว่าทำไมพวกเขาถึงต้องเอาตัวคาเมโลแอนโทนีมาร่วมทีมครับ และคาเมโลแอนโทนีเนี่ยเขาก็ไม่ได้ปล่อยให้โอกาสนี้หลุดไปนะครับ
อืมใช่ค่ะ
เขาสร้างผลงานได้ประทับใจแฟนๆเป็นอย่างยิ่ง และทำให้ในช่วงปิดฤดูกาลที่ผ่านมาเนี่ยที่จบไปเนี่ยนะครับพวกเขาเก็บตัวคาเมโลแอนโทนีไว้ได้ เก็บตัวรอดนี่ฮูดเอาไว้ได้
อือฮึ
เอาตัวเอนเนสแคนเตอร์เข้ามาร่วมทีมเอนเนสแคนเตอร์เนี่ยตอนที่อยู่กับ Portland Trail Blazers เนี่ยมีผลงานค่อนข้างดีมากๆโดดเด่น แต่พอไปอยู่กับบอสตันเซลติกส์แล้วเนี่ยอาจจะเล่นไม่ค่อยเข้ากับระบบอะไรก็ไม่ทราบครับ ตอนนี้เขากลับมาอยู่ที่นี่แล้วนะครับ และก็ปากหวานเช่นเคยครับเขาบอกว่าตอนนี้เขากลับมาสู่บ้านของเขาแล้วนี่คือบ้านของเขาเขาจะไม่ไปไหนอีกแล้ว
โอ้โห Welcome home
ประมาณนี้ครับ นี่คือ Enes Kanter ครับ เท่านั้นยังไม่พอนะครับ พวกเขาได้ตัวเดริกโจนส์จูเนียร์มาจากไมอามี่ฮีทครับ
ค่ะ
และที่สำคัญครับโรเบิร์ตโควิงตันครับ เหล่านี้เนี่ยครับคือขุมกำลังที่จะเข้ามาเสริมงานให้กับเดเมียนเลเลอร์ครับกับ CJ แมคคอลัมทั้งสองคนเนี่ยจะเป็นกำลังสำคัญโดยที่มีเหล่านี้คอยรายล้อมเขาอยู่ ดังนั้นในฤดูกาลที่จะถึงนี้เนี่ยเข้าเพลย์ออฟค่อนข้างแน่นอนครับ และก็น่าจะเข้าอันดับ 5 ผลงานชนะโดยรวมส่วนตัวคิดว่าพวกเขาเนี่ยน่าจะทำได้อยู่ที่ 41 เกมครับ
ลุ้นกันสนุกจริงนะคะสำหรับ Portland Trail Blazers ในฤดูกาลที่ผ่านมาค่ะ เราไปดูผลงานของเขากันสักหน่อยค่ะ ที่มินเอบอกว่าต้องลุ้นกันหนักมากในผลงานเป็นอย่างไรบ้าง พวกเขาชนะ 35 เกมค่ะ แพ้ 39 เกมต้องเล่น Play In นะคะ เข้าเป็นอันดับ 8 ค่ะ แล้วก็แพ้ LA Lakers ตกรอบแรกไปตามระเบียบค่ะ ในฤดูกาลที่จะถึงนี้ค่ะตูนมั่นใจเลยค่ะ ว่าเป็นอีกทีมหนึ่งนะคะ ที่แฟนๆเนี่ยเชียร์แล้วก็สนุกแน่นอนค่ะ เราไปต่อที่top 4 กันเลยค่ะ ทีมอันดับ 4 ที่มินเอเลือกไว้นะคะ นั่นก็คือ Dallas Mavericks ค่ะ มั่นใจลูก้าขนาดนั้นเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ คือในฤดูกาลที่ผ่านมาเนี่ยนะ Dallas Mavericks เนี่ยถือว่าเป็นทีมระดับท็อปนะครับในการเล่นเกมบุก
อืม
แต่ในการเล่นเกมรับเนี่ยทีมของ Dallas Mavericks เนี่ยอยู่ในระดับกลางๆของลีกครับ มันเลยเป็นสาเหตุว่าทำไมในช่วงปิดฤดูกาลที่ผ่านมาเนี่ยพวกเขาตัดสินใจเทรดเซธเคอรีไปครับ แล้วก็เอาตัวจอร์จริชาร์ดสันเข้ามา
ค่ะ
คือจอร์จริชาร์ดสันเนี่ยนะครับอาจจะยิง 3 คะแนนสู้เซธเคอรีไม่ได้ แต่การเล่นเกมรับของเขาเนี่ยดีกว่าเซธเคอรีแน่นอนครับการยิง 3 คะแนนของจอร์จริชาร์ดสันเนี่ยอาจจะดีขึ้นเมื่อเล่นกับลูก้าดอนชิคครับ เพราะว่าลูก้าเนี่ยจะเป็นผู้เล่นที่คอยสร้าง play ให้กับเพื่อนสร้างจังหวะให้เพื่อน
อืม
และก็ทำให้การเล่นของเพื่อนๆร่วมทีมเนี่ยมีประสิทธิภาพมากขึ้น ดังนั้นเนี่ยนะครับแม้ว่าการยิง 3 คะแนนของทีมอาจจะลดลงเมื่อเสียเซธเคอรีไปเนี่ยแต่ก็ไม่เป็นไรครับ เพราะว่าหลักๆแล้วเนี่ยทีม Dallas Mavericks เนี่ย run เกมบุกผ่านลูก้าดอนชิกกับคริสแตปปอซิงกิสเป็นหลักอยู่แล้ว
อืม
และแม้ว่าในช่วงต้นฤดูกาลเนี่ยนะพวกเขาจะยังคงไม่มีคริสแตปปอซิงกิสนะครับเนื่องจากเจ้าตัวเนี่ยกำลังพักฟื้นฟูจากอาการบาดเจ็บที่เอ็นหมอนรองกระดูกเข่าฉีกอยู่เนี่ยนะครับแต่ก็เชื่อว่าด้วยความสามารถความเก่งความสดของลูก้าดอนชิชเนี่ยนะครับจะทำให้ทีม
อ่าฮะ อ่าฮะ
Dallas Mavericks เนี่ย ยังคงเป็นทีมที่น่ากลัวมากๆ และล่าสุดเนี่ยนะครับถ้าเกิดเพื่อนๆติดตามข่าวดีๆเนี่ยก่อนหน้านี้เนี่ยพวกเรา2คนทำวิดีโอเกี่ยวกับ
อือฮึ
Dallas Mavericks การจัดทัพต่างๆเนี่ยและก็บอกว่าทีมของพวกเขาเนี่ย
ค่ะ
เซ็นสัญญา 1 ปี 2.6 ล้านเหรียญกับ JJ Barea การ์ดตัวหลักการ์ดตัวที่เป็นขวัญใจของแฟนๆเนี่ยนะครับเก็บเอาไว้
อืม
แต่ล่าสุดเมื่อตะกี้นี่เองก่อนที่พวกเราจะทำวิดีโอเนี่ยนะครับก็มีข่าวว่าทางทีมเนี่ยได้ปล่อยตัว JJ Barea ออกไปแล้วครับตอนนี้เนี่ยเขาไม่ได้อยู่กับทีมนะครับเป็น
ค่ะ
free agent JJ Barea เนี่ยสามารถไปอยู่กับทีมไหนก็ได้แล้วตอนนี้เนี่ยสาเหตุที่ทำแบบนี้นะครับเจ้าของทีม Dallas Mavericks อย่าง Mark Cuban เนี่ยเขาก็ได้ออกมาบอกเขาว่านี่คือสิ่งที่เขาตอบแทนให้กับ JJ Barea ครับที่อยู่กับทีมมา
อืม
11 ฤดูกาลเนี่ยนะครับเหมือนกับเป็นการให้เงินไปเลยครับ 2.6 ล้านเหรียญแล้วก็โอเคเซ็นเสร็จแล้วก็ปล่อยตัวออกไป อาจจะไม่ได้มีแผนในการทำทีมอยู่แล้วเนี่ย JJ Barea อาจจะไม่ได้อยู่ในแผนก็ตามเนี่ยนะครับแต่นี่คือการตอบแทนที่ยอดเยี่ยมมากๆนะครับหมายความว่า
ค่ะ
JJ Barea เนี่ยสามารถไปเซ็นกับทีมไหนก็ได้เนี่ยตอนนี้แล้วก็อาจจะได้เงินก้อนนี้อีกครั้งหนึ่งครับเป็นสัญญาขั้นต่ำ 2.6 ล้านเหรียญเต็มๆก็คือตอนนี้ก็คือมีเงิน
อืม
5.2 ล้านเหรียญอยู่ในแบงก์เนี่ยแหละครับนี่คือสิ่งดีๆที่มาร์คคิวบันให้ครับทีนี้กลับมาสู่การคาดการณ์เนี่ยครับในฤดูกาลที่จะถึงนี้เนี่ยส่วนตัวคิดว่า
ค่ะ
Dallas Mavericks เนี่ยน่าจะเข้าอันดับ 4 และก็จะมีผลงานชนะโดยรวมเนี่ยอยู่ที่ 42 เกมครับและมากไปกว่านั้นเนี่ยคิดว่าลูกาดอนชิชเนี่ยน่าจะเป็นตัวเต็งในการคว้า MVP ด้วยครับ
สำหรับมาร์คคิวแบนไงมิเน่ตูนเนี่ยประทับใจมากจริงๆนะคะ ถือว่าเป็นหนึ่งในเจ้าของทีมกีฬาเลยค่ะ ที่มีความทุ่มเท แล้วก็มีความใส่ใจให้กับนักกีฬาของเขาอย่างมากมายค่ะ
เห็นด้วยครับ
ไม่ว่าจะเป็นเดิร์กโนวิสกี้นะคะ แล้วก็ไล่มาช่วยเหลือเดลอนเต้เวสค่ะ ที่มีปัญหาเรื่องเงิน แล้วก็ปัญหาสภาพจิตใจนะคะ แล้วก็มาเจเจบาเรียอีกค่ะ สุดยอดแล้วก็น่ายกย่องจริงๆค่ะ
สุดยอด
ทีนี้นะคะกลับเข้ามาดูผลงานของ Dallas Mavericks ค่ะในฤดูกาลที่ผ่านมากันซะหน่อย พวกเขาชนะ 43 เกม แพ้ 32 เกมค่ะ เป็นอันดับ 7 นะคะ แม้จะตกรอบแรกในเพลย์ออฟนะคะ แต่พวกเขาก็ต่อสู้กับ LA Clippers ได้อย่างประทับใจแฟนๆ จริงค่ะ เราไปต่อที่อันดับ 3 กันเลยค่ะ แอดมินเอเนี่ยเลือก Denver Nuggets เพราะอะไรคะ
สำหรับ Denver Nuggets ในช่วงปิดฤดูกาลที่ผ่านมาเนี่ยนะครับเสียดายอยู่อย่างเดียวครับนั่นก็คือพวกเขาเนี่ยไม่สามารถเก็บตัวเจเรมี่แกรนต์เอาไว้ได้คนนี้คือผู้เล่นที่มีอนาคต
อืม
และก็เล่นค่อนข้างลงตัวกับทีม แต่ก็ไม่เป็นไรครับพวกเขาเอาตัวจาไมเคิลกรีนเข้ามาแทนครับคนนี้ก็ถือว่าเป็นผู้เล่นที่มีประสบการณ์มีผู้เล่นที่เป็นผู้เล่นที่มีความแข็งแกร่งเอาเข้ามาเสริมการเล่นเกมรับให้กับนิโคลาโยคิชได้ในระดับหนึ่งครับและพวกเขาเนี่ยก็ตัดสินใจเก็บตัวพอลมิลแซปเอาไว้ครับและก็เชื่อมั่นในความสามารถและก็การพัฒนาของไมเคิลพอร์เตอร์จูเนียร์
อืม ค่ะ
รวมไปถึงล่าสุดเนี่ยมีการเปิดเผยว่าสภาพร่างกายของโบโบเนี่ยนะครับมีความแข็งแกร่งมากขึ้น ดังนั้นในฤดูกาลที่จะถึงนี้เนี่ยเราน่าจะได้เห็นเขาลงสนามมากขึ้นมีโอกาสในการเล่นมากขึ้นและที่สำคัญอย่าลืมนะครับ
อืม
NBA เนี่ยอนุญาตในฤดูกาลที่จะถึงนี้ยังให้เขาเป็น rookie อยู่นะครับดังนั้นหมายความว่าโบโบเนี่ยมีลุ้นที่จะคว้า rookie แห่งปีเราต้องมาติดตามชมกันและเท่านั้นยังไม่พอครับพวกเขายังได้ตัววิลบาร์ตันเนี่ยกลับมาจากอาการบาดเจ็บครับตอนนี้นี่คือแบบขุมกำลังนี่พร้อมและที่ลืมไม่ได้ครับพวกเขายังมีแกนหลัก2คนนั่นคือนิโคลาโยคิชกับจามาลเมอรีตราบใดที่ยังมี2คนนี้อยู่เนี่ยเดนเวอร์
อืม อืม อ่าฮะ
nuggets ก็ยังคงแข็งแกร่งแน่นอนครับและฤดูกาลที่จะถึงนี้เนี่ยก็เลยคิดว่ายังไงก็ต้องเข้าป้ายเป็นอันดับ3เหมือนเดิมครับและผลงานชนะโดยรวมของพวกเขาเนี่ย
อืม
น่าจะอยู่ที่ประมาณ 44 เกมครับ
ในฤดูกาลที่จะถึงนี้ค่ะมิเน่เสียดายอย่างหนึ่งค่ะ ไม่มีออสตาเกมนะคะ
ครับ
ตูนกะลุ้นให้เจมาลเมอรี่เนี่ยติดออสตาซะหน่อย แต่ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวรอลุ้นในฤดูกาลถัดไปค่ะ ทีนี้ค่ะ เราย้อนกลับไปดูผลงานของพวกเขาในฤดูกาลที่ผ่านมากันซะหน่อย พวกเขามีผลงานชนะ 46 เกม แพ้ 27 เกม เป็นอันดับที่ 3 นะคะ ทีมของพวกเขาเนี่ยค่ะสามารถตะลุยสร้างผลงานประทับใจค่ะ สร้างความช็อกให้กับแฟนๆทั่วโลกจริงๆนะคะ ไปจนถึงนัดชิงสายได้เลยค่ะ เราต้องมารอลุ้นกันนะคะ ว่าในฤดูกาลที่จะถึงเนี่ยค่ะ เขาจะสร้างความช็อกให้กับแฟนๆทั่วโลกอีกหรือเปล่าค่ะ เราไปต่อกันที่ทีมอันดับ 2 ค่ะ นั่นก็คือ LA Clippers ค่ะ ที่มีคาวาย The Terminator เลน r ดขวัญใจของเอมินเออีกคนหนึ่งอยู่ในทีมด้วยนะคะ ไม่รู้ว่าฤดูกาลที่จะถึงนี้ค่ะ จะผิดหวังแบบฤดูกาลที่แล้วหรือเปล่านะคะ
คาวายเลเนอร์ดได้ส่งข้อความมาบอกครับว่า
ปีนี้ไม่ผิดหวังแน่นอน
<laughs> ชัวร์นะ
นี่คือสิ่งที่คาวายเลเนอร์ดเนี่ยเขาต้องแก้ไขนะครับเพราะว่าในฤดูกาลที่ผ่านมาเนี่ยอย่างที่แอดมินตูนพูดครับ
อืม
มันคือความผิดหวังจริงๆเพราะว่าแฟนๆบาสส่วนมากแล้วเนี่ยก็อยากจะเห็นนัดชิงสายนะครับเป็น LA Lakers เจอกับ LA Clippers แต่สุดท้ายอย่างที่บอกครับว่าทีมที่ดีกว่าเนี่ยยังไงก็ต้องเข้ารอบและ Denver Nuggets คือทีมที่ดีกว่าจริงๆครับต้องยอมรับเลยไม่ใช่ความฟลุกไม่ใช่อะไรก็แล้วแต่คือ
ใช่ค่ะ
Denver Nuggets ดีกว่า LA Clippers ครับในช่วง Playoff ที่ผ่านมาแต่ทีนี้ครับในช่วงปิดฤดูกาลเนี่ยแม้ว่าพวกเขาเนี่ยจะเสียตัว Montrezl Harrell ไปก็ตามเนี่ยแต่เขาก็ได้ตัว Serge Ibaka เข้ามานะครับในจุดนี้นะครับแอดมินมองว่าทาง LA Clippers เนี่ยพวกเขาก็รู้ดีครับว่าการที่เอา Serge Ibaka เข้ามาเนี่ยอาจจะไม่ได้มาเติมเต็ม 18.6 แต้มต่อเกมที่ Montrezl Harrell ทำเอาไว้ให้กับทีมก่อนหน้านี้เนี่ยคือตรงนี้เนี่ยไม่ได้เข้ามาทดแทนในส่วนนี้อย่างเดียวแต่เขาต้องการให้ Serge Ibaka เนี่ยที่สามารถยิง 3 คะแนนได้เนี่ยถอยออกมายิงปุ๊บเนี่ยนะครับมันจะทำให้ทีมตรงข้ามเนี่ยต้องถ่างโซนออกมารับพอถ่างโซนออกมารับปุ๊บเนี่ยนั่นหมายความว่าทางพอจอร์จและคาวายเลเนอร์ดเนี่ย
ค่ะ
จะมีพื้นที่ในการเข้าทำเนี่ยดีมากขึ้นง่ายมากขึ้นไม่เหมือนตอนที่มอนเทรสแฮร์เรลยังอยู่เพราะว่ามอนเทรสแฮร์เรลไปยืนปักข้างในปุ๊บเนี่ยโซนของทีมตรงข้ามเนี่ยก็มัน
อืม
ค่อนข้างแน่นเนี่ยนะครับดังนั้นในฤดูกาลที่จะถึงนี้เนี่ยอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงในการเล่นเกมบุกค่อนข้างชัด และที่สำคัญที่สุดเลยส่วนตัวลึกๆคิดว่าถ้าเกิดสมมุติว่าทั้ง2ทีมเนี่ยต้องเจอกันอีกครั้งในเพลย์ออฟนะครับเพราะว่าคิดว่าทาง clippers จบอันดับ2ใช่ไหมครับแล้วเดนเวอร์เนี่ยจบอันดับ3พอเข้าสู่รอบ2เนี่ยก็ต้องมาเจอกัน
ค่ะ อืม
ถ้าเกิดเจอกันแบบนี้ปุ๊บเนี่ยเขาก็ต้องวางหมากให้เอาเซิร์ชอิบาก้านี่แหละประกบใส่เป็นตัวหลักใส่กับนิโคลาโยคิชเลยนี่คือแผนหลักที่คิดว่านะครับและท้ายที่สุดเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับไทรอนรูแล้วครับว่าการที่เปลี่ยนตัวเขาขึ้นมาเป็นหัวหน้าโค้ชเนี่ยจะมีการแก้เคมีในทีมยังไงความสัมพันธ์ในทีมจะดีขึ้นไหม
อืม นั่นน่ะสิคะ
การใช้งานต่างๆครับไม่ว่าจะเป็นผู้เล่นใหม่ๆเนี่ยอย่างเซิร์ชอิบาก้าเองก็ตามหรือจะเป็นนิโคลัสบาทูมนี่ก็มาแล้วนะครับนิโคลัสบาทูมนี่คือโดนปล่อยตัวจากชาร์ลอตต์ฮอร์เน็ตเป็น
อืม
free agent ปุ๊บทาง LA Clippers เนี่ยรีบเซ็นเลยเอากลับมาเก็บเอามาช่วยเอาไว้มาช่วยใช้งานเนี่ยนะครับเพราะว่าตัวนิโคลัสบาทูมเองเนี่ยเขาก็ถือว่าเป็นผู้เล่นที่มีประสบการณ์ในการเล่นค่อนข้างสูงเหมือนกันดังนั้นก็น่าสนใจครับและยังมีลุคเคนเนอร์อีก ดังนั้นเนี่ยมารอดูกันครับว่าไทรอนลูเนี่ยเขาจะมีแผนการเล่นยังไง แต่ส่วนตัวคิดว่ายังไงก็ตามเนี่ย LA Clippers ที่มีคาวายเลเนอร์กับพอลจอร์จเนี่ยก็ยังเป็นทีมที่น่ากลัวครับ น่าจะเข้าป้ายเป็นอันดับ 2 และก็คิดว่าเขายังคงเป็นศัตรูตัวฉกาจให้กับ LA Lakers ต่อไปครับ ผลงานในภาพรวมทั้งหมดเนี่ยคิดว่า LA Clippers น่าจะชนะอยู่ที่ประมาณ 47 เกมครับ
ตูนะคะได้ยินสื่อเมืองนอกพูดอยู่บ่อยๆเลยค่ะ เกี่ยวกับ leadership ใน locker room นะคะ ที่ทาง LA Clippers เนี่ยขาดหายไปค่ะ ไม่รู้นะคะว่าในฤดูกาลที่จะถึงเนี้ยค่ะ ทางโค้ชไทรอนลูค่ะ จะมีการปรับปรุงในส่วนนี้ได้อย่างไรบ้างนะคะ ทีนี้ย้อนกลับไปดูผลงานของพวกเขาค่ะ ในฤดูกาลที่ผ่านมาซะหน่อยค่ะ พวกเขาชนะ 49 เกมค่ะ แพ้ 23 เกมเป็นอันดับ 2 นะคะ ในฤดูกาลที่ผ่านมา แต่ก็ตกเพลย์ออฟรอบ 2 อย่างน่าผิดหวังค่ะ เราไปต่อกันที่ทีมอันดับ 1 นะคะ อันดับ 1 ค่ะ ของทางฝั่งตะวันตกค่ะ นั่นก็คือ LA Lakers ค่ะแอดมินเอมีความคิดเห็นว่าอย่างไรบ้างคะ
ในฤดูกาลที่ผ่านมาเนี่ยนะครับต้องยอมรับเลยว่าการร่วมงานระหว่างแอนโทนีเดวิสกับเลบรอนเจมส์เนี่ยทำให้เขาทั้งสองคนเนี่ยเป็นคู่หูดูโอที่ดีที่สุดในฤดูกาลที่ผ่านมานะครับต้องยอมรับเลย
ใช่ค่ะ
และสุดท้ายเนี่ยมันก็ทำให้พวกเขาเนี่ยไปจนถึงเป้าหมายสูงสุดที่สำคัญที่สุดนั่นก็คือการคว้าแชมป์
อืม
ในฤดูกาลนี้เนี่ยนะแม้ว่าพวกเขาจะเสียตัวหลักๆไปเยอะเลยครับไม่ว่าจะเป็นราจอนรอนโดดไวท์ฮาวเวิร์ดโจเวลแม็กกี้หรือว่าหลายๆคนที่พวกเราทราบกันดีอยู่แล้วเนี่ยนะครับแต่ร็อบพลิงกาครับเขาก็เติมทีมมาได้ดีจริงๆครับต้องยอมรับเลยว่าในช่วงปิดฤดูกาลนี้เนี่ย
ใช่ค่ะ
LA Lakers คือทีมที่มีการเสริมทีมการเติมทัพที่ดีที่สุดจริงๆครับต้องยอมรับเลย แต่การที่เขาได้ทั้งเดนิสโชรเดอร์มอนเทรสแฮโรเวสลีย์แมทธิวรวมไปถึงมาร์คกาซอลด้วยเนี่ยนะมันจะทำให้งานของคู่หูดูโออย่างแอนโทนีเดวิสแล้วก็เลบรอนเจมส์เนี่ยมันยิ่งน่ากลัวมากขึ้นนะครับถ้าเกิดดูตาม paper รายชื่อแบบนี้แล้วเนี่ย
น่ากลัวจริงๆอะ
ดังนั้นครับไม่แปลกใจเลยครับว่าสื่อแล้วก็บรรดาแฟนๆส่วนมากแล้วเนี่ยก็ยังคงคิดว่าในฤดูกาลที่จะถึงนี้เนี่ย LA Lakers เนี่ยน่าจะเข้าป้ายเป็นอันดับ 1 ในฝั่งตะวันตก และก็เป็นอันดับ 2 ของลีกนะครับเป็นรองแค่มิลวอกกี้บัคแต่ก็ยังคงเป็นเต็งหนึ่งในการคว้าแชมป์ติดต่อกัน 2 สมัยเนี่ยแหละครับเรามารอชมครับแต่ส่วนตัวคิดว่านะครับทีมของพวกเขาเนี่ยน่าจะมีผลงานชัยชนะอยู่ที่ประมาณ 48-49 เกมครับ
ในฝั่งตะวันตกเนี่ยค่ะมีเดบี้กันหนักมากจริงนะคะห่างกันแค่2เกมเองค่ะอะไรก็เกิดขึ้นได้จริง
ใช่ครับ ใช่ครับคืออันนี้เนี่ยมันเหมือนเป็นภาพรวมที่พวกเราเนี่ยให้แฟนๆบาสได้เห็นคร่าวๆครับว่าอันนี้น่าจะอยู่อันดับ 1 2 3 ไล่ลงมาแบบนี้นะครับมันอาจจะผิดพลาดกันก็ได้ครับเพราะว่าแต่ละเกมเนี่ยมันบี้กันจริงๆห่างกันแค่เกมเกมครึ่งอย่างเงี้ยอันดับมันอาจจะสลับกันได้ไม่จำเป็นต้องเห็นตรงกันนะครับแต่นี่คือความสนุกร่วมกันครับ
ค่ะ ทีนี้เรามาดูผลงานของแชมป์ในฤดูกาลที่ผ่านมากันสักหน่อยค่ะ พวกเขาชนะ 52 เกมแพ้ 19 เกม เป็นอันดับ 1 ของฝั่งตะวันตกค่ะ และก็เป็นอันดับ 2 ของลีกค่ะ และสุดท้ายก็คว้าแชมป์ NBA ที่ผ่านมาได้สำเร็จสำหรับฤดูกาลที่จะถึงนี้ค่ะ พวกเขาจะสามารถคว้า back to back แชมป์หรือแชมป์ 2 สมัยติดต่อกันได้หรือไม่ พวกเราต้องมารอติดตามชมกันนะคะ ทีนี้ค่ะตูจะขอสรุปอีกครั้งนะคะสำหรับการคาดการณ์ในฝั่งตะวันตกค่ะ อันดับ 1 ถึงอันดับ 15 ของ NBA Mania เนี่ยค่ะ เป็นอย่างไรบ้างค่ะ อันดับ 1 ค่ะ LA Lakers ชนะ 48-49 เกมนะคะ อันดับ 2 ค่ะ LA Clippers ชนะ 47 เกมค่ะ อันดับ 3 Denver Nuggets ชนะ 44 เกมค่ะ อันดับ 4 ค่ะ Dallas Mavericks 42 เกมค่ะ อันดับ 5 ค่ะ Portland Trail Blazers ชนะ 41 เกมค่ะ อันดับ 6 ค่ะ Utah Jazz ค่ะ ชนะ 40 เกมค่ะ อันดับ 7 ค่ะ Golden State Warriors ชนะ 39 เกมค่ะ อันดับ 8 ค่ะ Phoenix Suns ชนะ 37 เกมค่ะ อันดับ 9 ค่ะ New Orleans Pelicans ชนะ 36 เกมค่ะ อันดับ 10 Houston Rockets 35 เกมค่ะ อันดับที่ 11 ค่ะ Memphis Grizzlies ชนะ 31 เกมค่ะ อันดับที่ 12 ค่ะ Sacramento Kings ชนะ 29 เกมค่ะ อันดับที่ 13 ค่ะ San Antonio Spurs ชนะ 28 เกมค่ะ อันดับที่ 14 ค่ะ Minnesota Timberwolves ค่ะ ชนะ 27 เกมค่ะ และก็ปิดท้ายกันที่อันดับ 15 ค่ะ OKC Thunder ชนะ 23 เกมค่ะ และนี่ก็คือการจัดอันดับของ NBA Mania ในฝั่งตะวันตกค่ะ เพื่อนๆล่ะคะ คิดอย่างไรบ้างคะ ลองจัดอันดับกันดูสิคะที่คอมเมนต์ด้านล่างค่ะ ท้ายสุดนี้นะจ๊ะ ถ้ายังไม่ได้กดไลค์อย่าลืมกดไลค์จ้า
ถ้ายังไม่ได้กด sub ก็อย่าลืมกด sub ด้วยนะครับ
ที่โลโก้ NBA Mania ตรงกลางนี้นะจ๊ะ จะได้ไม่พลาดคลิปสนุกๆและคอนเทนต์ดีๆ จากพวกเราทั้งสองคนค่ะนึกถึง NBA นึกถึง NBA Mania นะคะ วันนี้พวกเราทั้งสองคนขอบคุณทุกคนมากนะคะ ที่ติดตามชมพวกเราทั้งสองคนค่ะ ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนะครับ